เราจัดคองกันมากกว่า1น0 0 0ืนชิ้นค่ะสัมนมาคุณให้กับลูกค้าค่ะขายไปมากกว่าหกแสนกระปุกขายดีมากเลยวันนี้อยากคืนให้กับลูกค้าถ้าเราจัดคองกันมากกว่า1 0,000ืนชิ้นค่ะมีทั้งสร้อยมีทั้งแหวนมีทั้งกำไลข้อมือสําหรับวิธีการลุ้นนะคะคือเราเนี่ยจะใส่ทองลงไปในกระปุกแบบนี้ละคะ่ะลูกค้าซื้อวิตามินซีของเราไป3รสชาติส้อมอัุุนพีชได้ลุ้นทุกกระปุกแต่ไม่ได้หมายความว่าได้ทองทุกกระปุกนะคะย้าว่าได้ลุ้นเราให้ทองถึง1 0 0 0้นค่ะจะจบออกว่่าตให้้ลูกคาไม่ไได้้ทองลูกคกคา็ม่ต้องเเสียใจพรพาะวิตินของ แม่งกินโคตรดีจ่ายมา980บาทได้ไป3กระปุกแบบนี้มันคุ้มเกินกว่าจะคุ้มไหนๆแล้วนะคะทองมันเป็นแค่ของรางวัลที่เราอยากจะสัมปทาคุณให้กับลูกค้าณวันนี้นะคะลูกค้าจ๋าอยากเชิญชวนให้มาลองกินจริงๆสูตรนี้แม่งกินโคตรดีเป็นวิตามินซีสูตรที่เภสัชกรคิดค้นมาให้ลูกค้าหลายคนกินไป3วัน7วันกลับมารีวิวเหมือนกันบอกว่ากินดีจริงๆฝ้ากระจุดดำดำแดดดำกระปุนี์ดำแค่ไหนขาวขึ้นได้ด้วยการกินวิตามินซีกระปุกนี้ที่สําคัญได้ลุ้น